เข้าวันนี้เราจะมาขึ้นเขากันนะคะ โอ้โห แค่เห็นก็เสียวไส้แล้วนะคะ คุณผู้ชม แค่เห็นก็จะอ้วกแล้วนะคะ โอ้โห แล้วดูถนน ดูถนนหนทางคือแบบสุดๆ ตรงนี้อาจจะง่ายอยู่นะคะ พี่ว่าอาจจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้าก็ได้ นั่นไง ตรงนี้นะคะจะเป็นทางช่องแคบมะละกานะคะ ต้องระวังตกให้ดีนะคะ ต้องใช้สมาธิสุดๆเลยไปค่ะ เรียบร้อยผ่านมาได้ โอ้โห เดี๋ยวก่อน มีการติด มีการตุปัตตุเป๋นะคะ หรือว่าฉันเมารถหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ตรงนี้หินสีดำเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้คือไรห้ามไปใช่ไหมได้เลย สงสัยสงสัยจะอันตรายนะคะ โอ้โห ตรงนี้แหละคืออันตรายสุดนะคะ โอ้โหแล้วคือแบบถนนแคบมากเลยคุณผู้ชม ระวังตกให้ดีนะคะอุ้ยแต่ทะเลสวยมากเลยนะคะ ทะเลสีครามท้องฟ้าสดใส มองเห็นระบายแล่นอยู่ในทะเลนะคะอุ้ยตรงนี้คือน่ากลัวนะ ตรงนี้ระวังให้ดี โอ้โห เลี้ยวซ้ายสุดกำลังค่ะ คุณผู้ชมจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้โห ดูดิ มีเมฆ มีหมอกเต็มไปหมดเลยนะคะ ค่อนข้างสวยเลยดูดิ ปึ๊บปึ๊บนี่ระวังให้ดีค่ะ ขี่แบบ โอ้ยเดี๋ยวตรงนี้แคบว่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนติดหรอ ติดหรอแป๊บหนึ่งนะถอยหลัง ถอยหลังเกินไปปะอันได้อยู่ไปค่ะ ข้างหน้าเราเห็นปากถ้ำแล้วนะคะ โอ้แล้วตรงนี้ใครเอาไม้มากั้นเนี่ยให้มันขี่ยากเข้าไปอีกนะคะ โอ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไร feel แบบถนนวิบากนะคะ ถนนวิบากกรรมค่ะ อีกสองท่อนไม้เท่านั้นนะคะ แล้วก็จะสามารถผ่านไปได้ โอ้ตรงนี้มีแอ่งน้ำด้วยว่ะว่าแล้วทำไมยุงเยอะจังนะคะ มันเพราะยุงนี่เอง นี่เราขี่อยู่บนดวงจันทร์เปล่าวะกูขะชิบหาย โอ้ยถนนอะไรวะเนี่ย ถนนงบหมดนะคะ โอเคค่อยๆไปนะคะ ไปอย่างมีสติ เฮ้ยแล้วเพื่อนเราไปแล้วว่า ต้องแบบค่อยๆจริง ๆ คุณผู้ชม ไป ยึกยือเป็นงูเลยค่ะตอนนี้ ไปอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้นเราก็จะสามารถผ่านพ้นวิบากกรรมตรงนี้ไปได้ เรียบร้อยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล้อปัดล้อปัดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหตรงนี้มีแอ่งน้ำอีกแล้ว ต้องระวังตกให้ดีนะคะ ตกปุ๊บตายปั๊บต้องไปเริ่มใหม่นะคะ เสียเวลาสุดๆเราต้องรีบไปนะคะ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ เราต้องไปให้ถึงก่อนเย็นนะ เจอถนนอีกแล้วหรอ โอ้ยแล้วเพื่อนเราก็คือแบบ เพื่อนเราก็คิดนานอยู่นะคะ ว่าจะไปดีไหมเราก็ต้องไปค่ะ โอ้ยพุทธังพุทโธนะโมสามจบนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยเถอะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งเออไปเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อย เราทำได้ค่ะ เราทำได้นะคะ เราเป็นคนเก่งค่ะ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหน่อยนะคะโอ้ยตรงนี้โอ้โหแล้วเพื่อนเราจะไปถึงแล้วว่าเดี๋ยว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 ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยนะคะ อุ้ยเพื่อนเราไปแล้วนะคะทำไมมันเล่นชำนาญจังวะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ หมดวิบากกรรมเรียบร้อยแปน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 ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ว่ามีฟันอะไรก็ไม่รู้นะคะโอ้โหตรงนี้ โอ้ลาวาค่ะคุณผู้ชม ลาวาคือแดงก่ำตอนนี้ตัวฉันร้อนไปหมดแล้วว่าเหงื่อออกไปหมดแล้วนะคะ โอ้วิวอย่างสวยนะคะ สวยด้วยอันตรายด้วยประเด็น นี่รถฉันจะน้ำมันหมดหรือเปล่าเนี่ยทำไมฟันที่ป่องมันเยอะจังวะ ดูเหมือนว่าจะถึงแล้วนะคะ ถึงบ้านเลยล่ะเฮ้ยตรงนี้แคบอยู่นะ แล้วมีความมืดความอะไรอะโอเคในที่สุดแล้วก็ออกมาได้นะคะ โล่งเลยอะคือแบบโล่งสุดๆนะโอ้ยเพื่อนรอฉันด้วยสิอ๋อขึ้นเขานะคะ เป็นทางขึ้นเลยอะตรงนี้ลาวาก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เป็นธรรมชาติสุดๆอ๋อมันเปิดไฟได้นี่เออเลิศนะคะทำไมฉันเมื่อกี้ไม่เกิดไม่เปิดไฟวะ มองไม่เห็นต้องนานนะคะ โอ้โหตรงนี้เป็นแบบทางแบบยึกยือมากเอารถรถสะดุดนะคะรถสะดุดโอ้โหตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> รถแรงเกิน <laughs> อุ้ยบ่อน้ำร้อนนะคะบอกเลยว่าตกไปตายแน่ๆค่ะคุณผู้ชมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถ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 แรงรถแรงรถแรงรถแรงก็ไม่ดีนะคะบอกเลยไปอย่างใจเย็นเพื่อนไปสิเพื่อนไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงน่ากลัวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยตกน้ำอ่ะช่วยด้วยตกน้ำอย่าให้รถฟ้าอย่างเดียวค่ะ โอ้ย <laughs> สภาพโอ้เออรอดมาได้นะคะถือว่าโชคดีนะคะที่รอดมาได้ไปอุ้ยสลุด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 โอ้ยตรงนี้เราระวังสไลด์โอ้โหสไลด์จริงๆค่ะโอเคเข้ามาในถ้ำอีกแล้วค่ะรอบนี้โอ้โห โชคดีนะที่รถพี่มีไฟนะอุ้ยดูรถแรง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 ตอนนี้พี่จะมาถึงกลางแมปแล้วนะคะอุ้ยภูเขาไฟฟูจิโอ้โหสวยสุดๆนะคะเนี่ยอ่ะอุ้ยอีกนิดเดียวค่ะ อุ้ยเดี๋ยวหูเกือบสไลด์เกือบสไลด์ <laughs> เกือบสไลด์นะคะเย้เรามาถึงกลางด่านแล้วนะคะตรงนี้มันเป็นทางแคบอีกอุ้ยเดี๋ยวเกือบสไลด์นะคะอุ้ยไปไงแล้วนะมีไม้ขั้นอีกละอ๋อเหมือนว่าเอามีไม้ขั้นแบบกันแบบรถสไลด์ป้า feel นั้นเลยนะคะเป็นคนสร้างเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้เรียบร้อยโอ้ เสียจะสิบ Robux เลยอ่ะในการฟื้นคืนชีพนะคะต้องค่อยๆไปจริงอย่ามั่นนะคะอย่ามั่นเกินบางทีนะเออแล้วก็ไปว่าคนวางไม้นะคะเขาวางเพื่อไม่ให้รถไหลลูกเมื่อกี้พี่ตายตรงนี้เลยอ่ะหน้าฟั่มขมำขมึมไปเลยโหแล้วน้ำเชี่ยวไหลแรงมากอุ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงถอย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 เออมันน่ากลัวจริงๆนะตรงเนี้ยเอ้ยถ้าขี่ตรงนี้มันจะไม่ขรุขระนะคะแต่ก็เสียวตกคลองอะสิประเด็นตรงข้างหน้ามีป้ายเตือนอีกแล้วกูปึ๊บไปค่ะโอ้โหแล้วมันขรุขระมากเลยเนี่ยโอ้ยังไปได้อยู่นะตรงเนี้ยอุ้ยน่ากลัวนะ ค่อยๆไปค่ะเออแบบนี้แหละแบบนี้แหละแบบนี้แหละล้อไปค่ะล้อไปค่ะเออนี่ไงล้อมาทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะเลิศบอกเลยว่าไอ้บ่อน้ำร้อนที่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะคะเฮ้ยตรงนี้มีสะพานอะไรก็ไม่รู้อะนะโอ้โหสวยสุดๆนะคะต้องไปทางไหนต่อล่ะเนี่ยอ๋อตรงนี้ทางตันหรอไปไม่ได้ใช่ปะงั้นไปทางนี้แทนนี่ตรงนี้มีถนนที่แบบว่าให้เราขี่อ้าวทำไมอะไปไม่ได้หรอแล้วเราต้องไปทางไหนล่ะคุณผู้ชมนี่หรอเราต้องยกหน้าไปหรออ้าว <laughs> ตายห่าเลยกูอ้าวหรือว่าเราจะต้องขึ้นบนสะพานอันนี้ว่าคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องไปทางไหนต่ออันนี้หรอ อ้าวแม่งตกเฉยอ้าวอะไรวะเมื่อกี้นะคะพี่ลืมอัดคลิปป้าพี่จะต้องเอ่อน้องๆจะต้องข้ามเอ่อสะพานสีแดงอันนั้นขึ้นมานะคะคือมันก็จะสูงมากๆเลยอะสู้ตรงสะพานแดงเมื่อกี้มาเจอกับถนนอะไรก็ไม่รู้อะไปเหมือนเดิมค่ะโฟกัสที่ล้อของเราให้ดีนะคะอย่าให้ตกเฮ้ยยังพอไปได้อยู่นะคะเออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูพูดปุ๊บว่าพูดปุ๊บจะตกปั๊บเลยเหรออีกนิดเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกจะตกจะตกไปเลี้ยวไปค่ะเออเลิศค่ะผ่านไปได้นะคะคือต้องไต่สุดๆนะคะไต่เข่าสุดๆโอ้เปิดไฟก่อนนี่เลยรถเรามีไฟนะโอ้โหกูเจอน้ำแก้วน้ำร้อนปะเนี่ยบอกเลยว่าถ้าตกบ่อแล้วรถฟ้ามนี่คือก็ต้องไปเริ่มใหม่นะคะโอ้ลำบากเข้าไปอีกวันนี้ไรอ่ะมีคำเตือนอีกแล้วว่าภูเขานะคะ โอ้เป็นทางสะพานมังกรเลยนะเนี่ยอู้เกือบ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 โอ้ยเกือบตกเกือบหลับแต่กลับมาได้เธอมีเขาฉันก็ต้องไป เออง่ายอยู่นะอยู่แต่ว่าแต่ว่าอย่าประมาทนะเมื่อกี้พี่เกือบตกแล้วประมาทเกินเมื่อกี้โอ้โหอันนี้คือแคบสุดนะคะ แคบกว่าเดิม มีแคบกว่านี้ไหมเราเล่นประชดนะคะอู้ตรงนี้อู้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ตรงนี้ใจเย็นนะคะ แต่เหยียบหินสีน้ำตาลนี่คือล้อระวังล้อปัดด้วยคุณผู้ชมอุ้ยตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละเลี้ยวปราบเซียนนะคะเลี้ยวปราบเซียนเอาไงดีคุณผู้ชม ค่อยๆเลี้ยวค่อยเลี้ยวเออไปยังได้อยู่นะคะเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเออเบรกหน่อยเบรกหน่อยนะคะวัยรุ่นใจร้อนแหมรีบไป ชุบชุบชุบโอ้โหยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบกับสะพานงูนะคะสะพานมังกรอุ๊ยตรงนี้มันบีบว่ะตรงนี้มันบีบให้แคบลงนะคะ ระวังให้ดี ป๊าบปาดปื๊บเลย ตรงนี้ระวังนะคะ เป็นกับดักเล็ก ๆ น้อยๆแต่ก็ประมาทไม่ได้เลยนะคะโอ้ยชุบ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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไม่บอกแล้ว บอกแล้วว่าอย่าประมาทนะคะอุ้ยตรงตรงนี้แรงตรงนี้แรงตรงนี้แรง ยังไม่จบกับสะพานมังกรนะคะ คุณผู้ชมโหตรงนี้คือแบบทางแคบกว่าเมื่อกี้อีกมั้งดูดิมันจะค่อยๆแคบไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะโอ้แล้วมีบ่อน้ำบ่ออะไรนะคะบ่อน้ำร้อนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยโหแคบเข้าไปอีกไปเราทำได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าคิดว่าเราทำได้ยังไงเราก็ต้องทำได้นะคะโอ้ตรงนี้แบบว่าเป็นสะพานไส้เดือนนะคะ ไม่ใช่งูละ เล็กแบบนี้สะพานไส้เดือนชัดๆไปเลี้ยวค่ะเลี้ยวค่ะโอ้โหตรงนี้แหละเลี้ยวยากอะตรงเนี้ยอู้เกือบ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 อย่าคิดว่าจะเลี้ยวง่ายนะคะ บอกเลย ไม่ง่ายเลยค่ะ ค่อยๆยึกยือเป็นงูแบบนี้ไปก่อนนะคะ เออ มีคำเตือนอะไรอีกแล้วว่า มีคำเตือนอะไรอีกแล้วว่าอุ้ยบ่อน้ำร้อนนะคะนี่โอ้โหแล้วมีหลอดเลือดให้เราด้วยอ่ะอุ้ยเราต้องรีบไปนะยือแบบคือแบบอยู่นานนี่คืออาจจะตายได้นะคะ หลอดเลือดหมดอุ้ยหลอดเลือดหมดไวมาก แต่ก็อย่าไปรีบมากนะคะ ยังพอมีเวลาอยู่อุ้ยจะครึ่งหลอดแล้วชิบหายแล้วก็ต้องรีบนะ อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วถึงจะอุ้ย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 ทำไปเล่นไปนะอืดอาดไม่ได้นะเนี่ย เราต้องแข่งเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อุ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยมีการหลอกนะคะ มันเมื่อกี้มันไม่เห็นมุมนะคะ โอ้โห เจอสะพานอันนี้คือแบบ อือหือหนักกว่าเดิม อุ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะตกค่ะจะตก โอเค ผ่านมาได้ลวดหนึ่งเส้นแล้วนะคะสะพานหนึ่งเส้นเส้นที่เล็กสุดๆนะคะนึกว่าเส้นเล็ก อยากได้เส้นใหญ่จังแต่ไม่มีนะคะ เขามีแต่เส้นเล็กให้ ขออย่าให้เป็นเส้นหมี่อย่างเดียวก็พอ เหมือนเดิมนะคะ สังเกตล้อให้ดีนะคะ คุณผู้ชมไป โอ้โห เดี๋ยวสะพานมันสั่นจังอะ สะพานสั่นจังวะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ตายแล้วโอ้จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย ถ้าเหยียบไปนะคะสั่นว่ะ มันมีความสั่น สามร้อยหกสิบ เอเคอร์นะคะล้อจะปัดปะ ไม่ปัดนะคะ โอเคโอ้ยนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วคุณผู้ชมอุ้ยเกือบเกือบเกือบประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ ตรงนี้เลี้ยวนิดนึงระวังให้ดีคุณผู้ชม ตรงนี้มีดินใส่ลุงด้วยว่ะคุณผู้ชม สวยสุดๆไปเลยอ่ะนิดเดียวจะถึงเส้นชัยแล้วคุณผู้ชม เราเก่งเราทำได้เราทำได้นะคะ โอ้ยอันนี้เลี้ยวสุดๆนะคะ มีดินแข็งด้วยดินหินนะคะ เลิศสุดๆไป ไปเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรานี่มันเก่งสุดๆไปเลยนะคะ yes ถึงยัง ถึงเส้นชัยนะคะยูฮู โอ้ my god แล้วคือวิวคือสวยสุดๆนะคะ เอาล่ะเราก็ถึงเส้นชัยที่เรียบร้อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า